อิจฉาพวกที่วันๆไม่โพสต์อะไรเลยทำได้ไงวะ ไม่มีอะไรโดนใจพวกมึงเลยเหรอ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาประโยคนี้มาตีแผ่แบบสองมุมครับผม คือวันๆคนที่ไม่โพสต์อะไรเลยอาจจะเป็น feel แบบ introvert หรือเปล่า หรือว่า2 feel ก็คือสายเผือกอย่างเดียวไม่สายโพสต์ คือดูแม่งทุกคนทุกช่องทุกช่องทาง แต่ว่าไม่โพสต์ไง แต่เขาอาจจะคิดในใจคนที่ไม่โพสต์จริงๆ ก็ไม่ได้ดูโซเชียลจริงๆ มันก็มีคนแบบนั้นนะ introvert หรือเปล่า หรือเขามีอะไรต้องทำมาหาแดกเยอะอะไรแบบนี้ ไม่ชอบเผือก แต่เขาอาจจะคิดว่าไอ้พวกที่โพสต์วันๆโพสต์อยู่นั่นน่ะ วันๆไม่ต้องทำที่อะไรเลยเหรอ ไม่ต้องทำมาหาแดกเลยเหรอ เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะ ใช่ไหม เขาอาจจะมีมุมมองว่า เฮ้ย มึงโพสต์เนี่ย เอาเวลาไปทำมาหาแดกดีกว่าไหม เขาก็อาจจะคิดอย่างนี้ได้เหมือนกัน เขาอาจจะคิดถึงมึงในทางกลับกันเช่นกัน เห็นไหม สองมุม สองมุมชัดๆ ชัดไหม และที่สำคัญนะ เขาอาจจะคิดลามไปอีกว่า ที่มึงโพสต์อยู่อ่ะ ไม่เห็นตรงกับจริงๆที่มึงทำเลย ไม่เห็นตรงกับจริงๆที่นิสัยมึงเป็นเลย บางคนโพสต์ธรรมะธรรมะธัมโมโอ้โห คิดดีทำดี แต่สันดานจริงๆที่เขาเห็นข้างบ้าน หรือว่าเห็นที่เจอประจำที่ทำงาน ไอ้เหี้ยคนละเรื่องเลย ก็เป็นไปได้อะต่างคนต่างความคิดสองมุมครับ